อัปมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลภูมิใจเสนอ คนเกรียนผี อ่า part ตอนนี้เสนอตอน เออวันนี้เป็นตอนที่สองของเรานะฮะ โอเคครับ สำรวจ map ยังไม่ทั่วเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ไม่ทั่ว map ก็ขออภัยนะครับ อ๋อ แม่บ้านครับ แม่บ้านเปิดไฟทิ้งไว้ครับ แม่บ้าน เพราะแม่บ้านยายแก่มั้งครับ โอเคครับ เออพิธีกรครับขึ้นมาครับ เออคุณครับขึ้นมาครับ คุณมดดำครับ อุ๊ยหลวง ขึ้นมาข้างบนครับ ไหนครับ ตรงไหนครับ โอ้ย รายการนี้ก็ไม่ไม่ มันตกแต่งขึ้นมาทำเองนะฮะ ใครจะทำก็ได้นะฮะ อุ๊ย ตบผมทำไมครับ ไม่ นี่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย ทางเข้าไป อุ้ย อุ้ยโดนโดน เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ โอเคครับ เออ part สองนี่ก็คือไม่ค่อยจะยาวสักเท่าไหร่นะครับ เพราะ map มันเล็ก อุ้ย เฮ้ย map มันใหญ่นะครับ แต่มัน นี่ครับคฤหาสน์นะฮะ นี่ค่ะ นี่ครับ มา มาตรงนี้ก่อนครับ คุณดำครับ มาตรงนี้ก่อนครับ มา มาข้างล่างก่อนครับ อ่า ข้างบน ข้างล่างก่อนเลยครับ ข้างล่างยังไม่ได้สำรวจเลยนะ มาเลยครับ มาครับ ห้องก็เปิดไม่ได้นะ ถ้าเปิดได้ก็โคตรเลย อุ๊ย มันเป็นเงาอะไรอะ อุ๊ย อุ๊ย นี่ครับ ภาพ ภาพใครก็ไม่รู้ มาจาก เฮ้ยเพิ่งครับ อยู่ อยู่นิ่งๆสิครับ มาอยู่ตรงใต้รูปภาพสิครับ อ๋อ ห้องเล่นเปียโนครับ มาอยู่ตรงนี้สิครับ แสงมันจะสะท้อนนะ มันสวยมาก อืออุ้ย โทษครับ โทษ โทษ อือ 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 ลา คุณลองอยู่นิ่งๆสิครับ ผมจะยืนทับหัวคุณ อยู่ไหนครับ อาจจะเป็น อาเบะก็เป็นได้ วันนี้ก็สวัสดีครับ